สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการ ขึ้นระบบนะครับ Microsoft Office 365 นะครับ วิธีการ ก็ ก่อนอื่นนะครับผมก็ มาที่เว็บไซต์ Microsoft Office 365 นะครับผมก็จะใช้วิธีการ search ค้นหาใน Google นะครับผมจะพิมพ์คำว่า 365 นะครับ ก็จะขึ้นมาอันแรก ก็กดเปิดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมเลื่อนลงมา เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับก็จะมี แอป สำหรับใช้ที่บ้าน ธุรกิจ สำหรับองค์กรสำหรับสถานศึกษาสำหรับการศึกษานะครับ ก็กด ตรงนี้ก็ได้นะครับกดตรงนี้ก็ได้หรือว่ามาข้างล่างตรงนี้ครับข้างล่างตรงนี้ตรงคำว่าการศึกษาตรงนี้ก็ได้นะครับการศึกษาตรงนี้ นะเลือกตรง365สำหรับโรงเรียนก็ได้ นะครับ ได้ ผม จะเลือกตรงข้างล่างก็แล้วกันนะครับเลือกตรงคำว่า365สำหรับโรงเรียน ครับกดเข้าไป นะครับ กดเข้ามาหน้านี้จะเป็นหน้าบอกแผนนะครับแผนสำหรับ นักเรียนและคุณครูว่าแต่ละแผนจะมี อะไรได้อะไรบ้างนะครับผมเราได้แนะนำไป คลิปวิดีโอที่แล้วแล้วนะครับวิดีโอนี้เราจะไม่แนะนำนะครับ ก็ ที่การมาพอมาหน้านี้แล้วนะครับให้กดที่คำว่าเริ่มใช้งานฟรี ครับก็จะเปิดอีกหน้าหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็ ให้เรา ลงชื่อนะครับสมัคร ใส่ชื่อเรา อันนี้ใส่ชื่อเราไปก่อนก็ได้นะครับใส่ชื่อเราผู้ดูแล นะครับ จะใส่ นะครับ ผมใส่ชื่อผมก็แล้วกัน ทีนี้ อีเมลนะครับอีเมล ที่อยู่ อันนี้ให้ใช้อีเมลของคน ของโรงเรียนก็ได้นะครับของโรงเรียนที่เป็นอีเมลอื่นนะครับที่เป็น Gmail เป็นอะไรเงี้ยครับหรือว่าอีเมลส่วนตัวของคนที่จัดการดูแลระบบก็ได้นะครับผมจะใส่อีเมลส่วนตัว นะครับ เบอร์โทรนะครับก็ให้ใส่เบอร์โทรสถานศึกษาเรานะครับแล้วก็ใส่ชื่อสถานศึกษานะครับผมก็จะใส่ชื่อสถานศึกษา เสร็จปุ๊บ ครับก็เลือกขนาดของโรงเรียนเราว่า เด็กโรงเรียนเราเนี่ยมีกี่คนนะครับ มีกี่คน แล้ว1,000 คนขึ้นไปหรือว่า250 คนถึง99 คน นะครับ ก็ผมเลือก โรงเรียนขนาดใหญ่ 1,000 คนขึ้นไปนะครับกดถัดไป นะครับกดถัดไปปุ๊บก็จะขึ้นหน้าสร้าง ID นะครับสร้าง ID อีเมลนะครับอันนี้ ก็จะมี2ช่องให้เราใส่นะครับ2ช่องให้เราใส่คือ ช่องแรกใส่ ชื่อผู้ใช้นะครับที่2ก็ใส่ชื่อบริษัทอันนี้เป็นอีเมลที่เขาจะสร้างให้เราชั่วคราว นะครับ อีเมลที่เราสร้างให้ชั่วคราว ครับผมก็จะตั้งก่อนเลย admin บริษัท WTTH วัด เสมา นอก วัดเสมานอกวัดเสมา WSN ลองดู ครับผม อันนี้ให้เราตั้งนะครับเอาพิมพ์เป็นชื่อโรงเรียนเลยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับใส่ไปรหัสผ่านทีนี้รหัสผ่านนะครับจะต้องเป็นรหัสผ่านที่ประกอบด้วยตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่และตัวเลข นะครับมันจะตั้งรหัสผ่านไปเป็น ครับผม เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็น แล้วก็กดยอมรับนะครับอันนี้เป็นอีเมลที่เขาจะสร้างให้เราชั่วคราวก่อน ให้เป็นอีเมลที่สามารถสำหรับเข้าใช้งานระบบ เพื่อให้เราเข้าไปตั้งค่าต่างๆในระบบได้นะครับ เสร็จแล้วกด สร้างบัญชีผู้ใช้ของฉัน เขาก็จะทำการสร้างครับผม เสร็จแล้วเขาจะต้องการยืนยันตัวตนเรานะครับ เราก็ให้เขาส่งข้อความหาเราก็ได้นะครับผม0ให้เขาส่งข้อความหาเรา นะครับ เขาก็จะส่งข้อความมาที่มือถือของคนดูแลระบบ ครับรอสักครู่นะครับ ก็จะมีข้อความเข้ามานะครับแล้วก็ใส่ตัวเลขยืนยัน นะครับ ใส่ตัวเลขยืนยันที่เขาส่งเข้ามาปุ๊บ ก็กดต่อไป นะครับ ก็จะมาหน้าบันทึกข้อมูลนะครับผมก็จะบอกว่า ลงชื่อเข้าใช้ในเพจ นะครับชื่อผู้ใช้เราใช้อะไรนะครับ ก็กำลังลงให้ นะครับรอหน้านี้ให้เสร็จนะครับพอหน้านี้เสร็จปุ๊บ เขาจะ ไปหน้า บริหารจัดการของเรา นะครับ รอสักครู่นะครับ พอเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมเราก็กดตรงคำว่าพร้อมใช้งานแล้ว ก็จะขึ้นมาหน้าแอดมินนะครับแอดมิน จะขึ้นมาหน้าแอดมินตรงนี้นะครับยินดีต้อนรับ อันนี้จะเป็นหน้าให้เราตั้งค่า นะครับตั้งค่าเพื่อใช้งาน ชื่ออีเมลโรงเรียนนะครับก็กดถัดไปสำหรับคนที่พร้อมแล้วนะครับ ก็ใส่ชื่อโดเมน ของโรงเรียน นะครับใส่ชื่อโดเมนของโรงเรียนแล้วก็ ใส่ชื่อเว็บไซต์โรงเรียนอันตรงนี้ช่องนี้ให้ใส่ชื่อเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ ชื่อเว็บไซต์ของโรงเรียน อันนี้ให้ใส่ชื่อเว็บไซต์ของโรงเรียน นะครับเมื่อใส่ชื่อเว็บไซต์ของโรงเรียนแล้วกด ถัดไปนะครับ กดถัดไป นะครับเขาก็จะ พาเราไปสู่หน้าการตั้งค่านะครับ สู่หน้าการตั้งค่าอันนี้ ขออนุญาตข้ามนะครับ ขออนุญาตข้ามเพราะว่า <coughs> หน้าโดเมน พอดีโดเมนที่ใช้ไปแล้วนะครับ ต้นลองดูนะครับ อันนี้ให้ใช้โดเมน เว็บโรงเรียนของเรานะครับให้พิมพ์เว็บโรงเรียนใส่เข้าไปครับ แล้วก็จะพาไปหน้าตั้งค่าต่างๆนะครับซึ่งหน้าตั้งค่า พวกนั้นนะครับ ก็ เขาจะให้เรา เข้าไปแก้ไขค่าใน DNS ของโดเมนเว็บนะครับซึ่ง ซึ่งถ้าไหนมีความรู้ก็สามารถเอาค่าที่เขาให้มาเอาไปแก้ได้เลยนะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับ ติดต่อผู้ให้บริการ เว็บไซต์ของท่าน ติดต่อให้ผู้ให้บริการของท่านที่ท่านไปจดโดเมนด้วยนะครับ ติดต่อแล้วก็ เอาค่าที่ หน้าเว็บเนี่ยให้ นะครับ ไปให้เขาเพื่อให้เขาจด โดเมนให้นะครับ เพื่อให้เขาจดโดเมนนะเพื่อให้เขาจดโดเมนให้ แล้วก็ ให้เขาเอาค่าเนี่ยไปใส่ DNS ให้นะครับ ซึ่ง เว็บที่สามารถ เชื่อมต่อได้ง่าย ๆ เลยก็คือเขาแนะนำผู้ให้บริการคือ GoDaddy นะครับ อันนี้แต่ GoDaddy จะไม่มี .ac.th นะครับ สำหรับสถานศึกษาไหนที่ยังไม่มีโดเมนนะครับ สามารถ สมัครใช้งานของ GoDaddy ได้นะครับ GoDaddy เดี๋ยวพาเปิดดู GoDaddy ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ลงท้ายด้วย .com เนี่ย นะครับ ปีแรกจะเสียแค่159 บาทครับ ปีถัดไปเสีย 600 กว่าบาท ซึ่งเขาบังคับให้เสีย 2 ปี ก็รวมๆแล้วประมาณ 700 นะครับ รวมอะไรประมาณ 700 ก็จะสามารถใช้ชื่ออีเมลเอ้ยใช้ชื่อเว็บนะครับ จากที่เราตั้งไว้ใน GoDaddy เลยก็ได้นะครับ อันนี้ เป็นการตั้งค่า DNS นะครับ ก็ขออนุญาตข้ามเพราะว่า ใช้วิธีง่ายนะครับ ผม ถ้าท่านอยากใช้วิธีง่ายก็คือให้ผู้ใช้บริการ โดเมนเนมท่านนะครับ เป็นคนเพิ่มให้นะครับ ค่าต่างๆมันจะขึ้นมาให้ครับอันนี้ ขอข้ามไปก่อนนะครับ พอ ท่าน ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้ว สิ่งที่ท่านจะได้นะครับ สิ่งที่ท่านจะได้ นะครับ มาตรง โอเคครับผมเมื่อเราทำการยืนยันโดเมนเรียบร้อยนะครับผมโดเมนเนมเรียบร้อย มันจะขึ้นโดเมนเนมใหม่ขึ้นมาที่เราจะใช้นะครับผมก็คือเป็นชื่อเว็บไซต์ของเรานั่นแหละครับมันจะเป็นค่าเริ่มต้นโดเมนใหม่จะเป็นชื่อเว็บไซต์ของโรงเรียน ซึ่งของผมก็จะเป็นของ โรงเรียนวัดท่าทองครับผมก็จะเป็นเว็บไซต์นี้นะครับ .ac.th นะครับก็ ทีนี้ พอเราได้มาแล้วใช่ไหมครับ พอเราได้มาแล้วเนี่ย อันแรกเลยนะครับ อันแรกเลยเรามาดูตรงผู้ใช้งานนะครับ เมื่อเราเปิดมาครั้งแรกเนี่ยผู้ใช้งานจะเป็นแค่คนเดียวนะครับดูตรงอีเมลนะครับ กดเข้ามาดู ตรงอีเมลเนี่ยทีแรกนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงชื่อผู้ใช้ตรงนี้ครับ ตรงชื่อผู้ใช้ตรงนี้ at ข้างหลังมันจะไม่ใช่ at อันนี้นะครับผมจะเป็น at ชื่อโรงเรียนที่เราตั้งแล้วก็ตามด้วย on Microsoft อะไรเนี่ยครับผมเราก็มาจัดการ เปลี่ยนมันซะนะครับ ตรงนี้ครับผมกดปุ๊บ แก้ไข เนี่ยครับ มาเปลี่ยนให้เป็นชื่อโดเมนของเรา ให้เรียบร้อย นะครับถ้า พอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บหน้านี้ครับก็จะออกเขาก็จะทำการ refresh แล้วก็ออกจากระบบไป ให้เราเข้าระบบมาใหม่ นะครับให้เราเข้าระบบมาใหม่โดยการเข้าระบบมาใหม่ ออกไปก่อน ทีนี้พอเข้าระบบมาใหม่ครับผม เข้าระบบมาใหม่อีเมลที่เราใช้ ก็คืออีเมลตัวใหม่ที่เราแก้ ไปแล้วครับ ที่เราแก้ไปแล้วนะครับเป็นอีเมลตัวที่เราแก้ไปแล้วเมื่อกี้นี้ ครับ เข้าใหม่นะครับ เป็นตัวอีเมลที่เราแก้ไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับซึ่งตัวที่เราแก้ก็คือ ตัวที่เราแก้ก็คือเป็นแอดมินนะครับ ทีแรกจะเป็นแอดมินเห็นไหมครับแรกจะเป็นแอดมินก็ตามด้วยชื่อโรงเรียนแล้วก็ .onmicrosoft.com เนี่ย อันนี้เป็นอันเก่าครับตอนนี้เข้าใช้อันนี้ไม่ได้แล้วจะได้เข้าใช้ได้ก็คือตัวใหม่ที่เราทำการผูกโดเมนเนมไปเรียบร้อยแล้วกดเข้าไป ครับ ก็ใช้ตัวใหม่ นะครับที่เราผูกโดเมนเนมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นอีเมลตัวใหม่ ทีนี้อีเมลครั้งหน้าอีเมลที่นักเรียนได้หรือว่าที่เราออกให้นักเรียนก็จะเป็นอีเมล จะเป็นชื่อแล้วก็ตามด้วย ชื่อเว็บของโรงเรียนนะครับ ทีนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง บริการที่เราใช้ยังจะเป็นบริการที่เขาให้ทดลองใช้อยู่ ฉะนั้นวิธีการที่จะ ใช้งาน ตัวบริการนะครับตัวบริการเนี่ย ซึ่งบริการมัน จะไม่ขึ้นแรกๆมันจะไม่ขึ้นบริการให้เรา นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการยืนยันพวกนี้บริการพวกนี้จะไม่ขึ้นให้เรา นะครับเหล่านี้จะไม่ขึ้นให้เรา วิธีการยืนยันก็ไปที่สนับสนุนครับ ไปที่สนับสนุนแล้วก็ไปที่คำว่า คำขอรับการสนับสนุน เนี่ยครับ คำขอรับการสนับสนุน นะครับ ไปที่คำขอรับการสนับสนุน แล้วก็ พิมพ์ในคำขอรับการสนับสนุนตามนี้ครับผม พิมพ์คำว่า เนี่ยครับผมภาษาอังกฤษ พิมพ์คำนี้ครับพิมพ์คำบนนี้ นะครับพิมพ์คำบนนี้ วิธีการดูวิธีการเดี๋ยวพาทำเลยนะครับผมอนุญาตก๊อปนะครับไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ นะครับ คำของเราการสนับสนุนแล้วก็พิมพ์เลยนะครับพิมพ์คำนี้ปุ๊บ ค้นหา ก็จะค้นอยู่พักหนึ่งครับ แต่ก็ไม่เจอหรอก นะครับ ค้นหาไม่เจอใช่ไหมครับเราเลื่อนลงมาแล้วก็มาตรงคำว่า ติดต่อฝ่ายสนับสนุน ครับ ก็ คำนำหน้าชื่อเราก็จะใช้คำนี้นะครับ ใช้คำนี้เลย นะครับแล้วก็ ข้างในคำอธิบายให้เราเอาคำนี้ครับ นะครับให้เราเอาอันนี้ครับ copy ไป นะครับถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษก็ พิมพ์เองก็ได้นะครับพิมพ์เองก็ได้ นะครับ เอาคำนี้ไปก็ได้นะครับเดี๋ยวพวกคำนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลงใต้คลิปนะครับเปลี่ยนตรงคำว่า ABC นะครับ from ABC school นะครับ from ABC school เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นชื่อโรงเรียนของเรา นะครับให้เปลี่ยนเป็นชื่อโรงเรียนของเรา from วัดทัดทอง school หรือว่า from วัดไผ่เงิน school อะไรก็ได้ครับเปลี่ยนเป็นชื่อโรงเรียนของเราแค่นี้ครับ แค่นี้แล้วก็ข้างล่าง ก็เลือกว่าให้เขาติดต่อเรากับฝ่ายยังไงนะครับ แล้วก็ตรงเลือกรายการนะครับยินยอมให้บันทึกการ โทรไหมแล้วก็ใช่ยินยอมไป นะครับแล้วก็ ให้วิธีการ ที่จะให้เขาติดต่อกับเราเนี่ยจะให้เขาโทรมาถามหรือจะให้เขาส่งอีเมล นะครับ ผมเลือกส่งอีเมล ก็จะเลือกส่งอีเมลนะครับก็จะเลือกส่งอีเมล แค่นี้นะครับเราก็จะกดส่ง นะครับกดติดต่อฉัน นะครับ ติดต่อฉันก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับถ้าเลือกส่งอีเมลก็จะ มีเจ้าหน้าที่นะครับส่งอีเมลไปเข้าที่อีเมลของเรา นะครับ เขาก็จะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานศึกษาเรานะครับ ของผมใช้ .ac.th เนี่ยเขาแค่จะให้ยืนยันนะครับ เขาก็ส่งมาให้ตอบกับอีเมลไปว่าให้ยืนยันเว็บไซต์ของเรา นะครับเว็บไซต์ของโรงเรียนของเราเนี่ย ว่าเว็บไซต์ของโรงเรียนเราใช้ชื่อเว็บไซต์อะไรนะครับผมก็ยืนยันก็ใส่แค่ชื่อเว็บไซต์ไปเขาก็ ตอบกลับมาแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าการตรวจสอบสถานภาพการเป็นสถานศึกษาเนี่ยผ่านแล้ว นะครับ ผ่านแล้ว นะครับก็จะมาบอกว่า ผ่านแล้ว นะ คุณสามารถใช้งานMicrosoft 365 มา แผน A1 ได้แล้วนะครับ แล้วก็มาดูตรงคำว่าซื้อบริการ ก็จะเห็นบริการMicrosoft A1 นะครับ365 A1 สำหรับคณะนี่คือสำหรับคุณครู นะครับ ถ้าสำหรับ นักเรียนนะครับผมก็จะอีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็น365 A1 สำหรับนักเรียนนะครับเวลาเราซื้อหรือว่าเวลาเรา เอามาใช้ครับก็จะต้องซื้อทั้งของครูและของนักเรียนอันนี้มันขึ้นมาฟรีวิธีการซื้อก็กดที่คำว่ารายละเอียด นะครับ กดที่คำว่ารายละเอียด อันนี้ผมเคยซื้อไว้แล้วนะครับก็ต้อง เลือก ครับก็ปกติถ้าพิมพ์คำว่ารายละเอียดนะครับถ้าเคยซื้อไว้แล้วมันก็จะถามว่าที่ซื้อไว้ ครับที่ซื้อไว้ จะเอาอันไหนอันที่จะหมดอายุช่วงไหน พอมาเนี้ย ก็จะมาหน้านี้ ก็จะประมาณนี้ครับก็จะ ใส่ ซื้อนะครับก็ซื้อสิทธิ์การใช้งาน ซื้อสิทธิ์การใช้กดซื้อสิทธิ์การใช้งานปุ๊บ เขาก็จะให้เลือกจำนวนครับเนี่ยก็จะให้เลือกจำนวนว่าจะซื้อสิทธิ์กี่สิทธิ์ ครับแล้วก็กดบันทึก อันนี้สำหรับตัวฟรีอันนี้สำหรับตัวฟรีนะครับ สำหรับตัวฟรี นะ สำหรับตัวที่เสียตังก็คือ A3 A5 พวกนี้ครับเรากดดูรายละเอียด เนี่ยเขาก็จะมีราคาให้แบบนี้ครับ อันนี้ราคาเป็นรายเดือนจะจ่ายเป็นรายเดือนหรือว่าจะจ่ายเป็นรายปี นะครับ ก็จะมีเปรียบเทียบรายละเอียดให้ดู นะครับรอดาวน์โหลดเขาก็จะเปรียบเทียบรายละเอียดให้ดูว่า A5 เนี่ยได้อะไรบ้าง A3 ได้อะไรบ้าง นะครับ A5 ได้อะไรบ้าง A3 ได้อะไรบ้าง ประมาณนี้ครับทีนี้เท่านี้เราก็ขึ้นระบบMicrosoft 365 เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สามารถสร้างอีเมลให้กับโรงเรียนให้กับ นักเรียนให้กับคุณครูได้แล้วนะครับ ก็ สามารถมาดูได้ที่ผู้ใช้นะครับผมครั้งแรกที่เราขึ้นระบบเรียบร้อยเสร็จเนี่ยเรายังไม่ได้เพิ่มอีเมลให้ใครมันจะมีแค่อีเมลเราคนเดียว จะมีอีเมลที่เราสมัครเข้ามาอันเดียวนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้นะจะเพิ่มเป็นกลุ่มเพื่อน อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังนะครับ ก็ขอมาดูทีหลัง อันนี้เป็นคร่าวๆเบื้องต้นนะครับสำหรับการเข้าใช้งานนะครับ ขึ้นระบบ Microsoft 365 นะครับ ถ้าอธิบายไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยนะครับผมมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเพื่อสอบถามได้นะครับถ้าอธิบายไม่เข้าใจหรือว่าอธิบายสับสนงงๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการแนะนำวิธีการขึ้นระบบ Microsoft 365 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ